สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มีการอัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะไม่ว่าจะเป็นของเซิร์ฟ S E A แล้วก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟจีนนั่นเองนะซึ่งเซิร์ฟ S E A ของเราเนี่ยเซิร์ฟ S E A เซิร์ฟ global เนี่ยตัวละครใหม่ที่เข้าก็คือทางด้านของคานาเอะนั่นเองนะอ่ะจะเป็นทางด้านของพี่สาวของคานาโอะแล้วก็พี่สาวของชิโนบุพี่น่าจะเป็นพี่สาวแท้ๆของชิโนบุแต่ว่าเหมือนเป็นพี่เอ่อพี่ที่เก็บคานาเอะมาเลี้ยงกันอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในของเซิร์ฟเราที่จริงมันน่าจะเข้ามาได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเหมือนมันจะเป็นการสลับตัวละครกันที่จริงเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะทันจูโร่เนี่ยน่าจะเข้ามาหลังซานิมิกับคานาเอะด้วยซ้ำนะที่จริงตอนก่อนเอ่อทันจูโร่น่าจะเป็นทางด้านของมุซันแต่ว่าเกมน่าจะสลับกันเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาบอกว่ามุซันมันค่อนข้างขี้โกงเกินไปมันเลยเอาไว้ตอนท้ายๆค่อยมาทีหลังประมาณนั้นแล้วก็ของเซิร์ฟจีนเห็นว่าเป็นทางด้านของโคคุชิโบมานะอ่ะแต่ว่าเอ่อไม่แน่ใจว่ามันจริงเท็จขนาดไหนผมเห็นเขาบอกกันในกลุ่มนะก็คือเป็นทางด้านของข้างขึ้นที่หนึ่งโคคุชิโบมานะถ้าใครอยากลองเล่นเซิร์ฟจีนก็ลองไปหาโหลดเอานะแล้วก็รอรีวิวจากของเซิร์ฟจีนน่าน่าจะมีช่องเซิร์ฟจีนเขาทำอยู่นะเพราะเป็นตัวละครที่น่าจะรอกันหลายคนอยู่สำหรับทางด้านของข้างขึ้นที่หนึ่งโคคุชิโบนั่นเองนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมีอัปเดตอะไรบ้างนะซึ่งอย่างแรกเลยอย่างที่บอกไปตัวละครใหม่เข้าทางด้านของคานาเอะนะเดี๋ยวมาดูแบบ skill แบบคร่าวๆแล้วกันนะคานาเอะเป็นตัวละครธาตุอ่าธาตุสีฟ้าธาตุสีฟ้าเออ ดี พี เอส อ่า skill แรก skill ย่อยในการโจมตีเนี่ยก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่พลังโจมตีเยอะที่สุดอ่าสร้าง damage สามคูณแปดสิบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ following effect based on เอ่อ favor you have ที่เรามีอยู่ประมาณนั้นไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ยสามคูณก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไปหาอ่านกันเองแล้วกันแล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะมีทางด้านของการลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้สามครั้งก็คือ stack ได้สามอ่าสาม สาม สาม stack สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออประมาณนั้นมีผลอยู่สี่ turn แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นทางด้านของการสร้างโล่บล็อก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะนี่ประมาณนี้ครับเอฟเฟกต์ของ skill ย่อยส่วนด้านของ passive อันแรกนะอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเป็นทางด้านของการอ่าอันบนเนี่ย Mirror Forward เนี่ยเป็นทางด้านของการสร้างโล่เออสร้างโล่ได้ส่วนทางด้านของ Damage Block จะเป็นทางด้านของเหมือนกับเหมือนกับเอ่อเรนโงคุร่างแท้งก็คือจะเป็นทางด้านของการป้องกัน damage หนึ่งครั้งป้องกัน damage หนึ่งครั้งแต่ว่ามันจะไม่นับทางด้านของอ่า ดี โอ ที ผล dot ผลพวกแบบติดพิษไฟไหม้อะไรต่างๆจะไม่นับแล้วก็การ counter attack ก็จะไม่นับแล้วก็การสะท้อน damage ก็จะไม่นับประมาณนี้นะอันนี้มันจะไม่นับมีอยู่สามอย่างนะมี dot counter attack แล้วก็เป็น reflection คือการสะท้อน damage มันจะไม่ทำการนับส่วนที่เหลือก็คือนับหมดไม่ว่าจะเป็นการตีปกติการ ulti หรือว่าการไล่โจมตีอะไรพวกเนี้ยจะนับหมดอ่ะประมาณนี้สำหรับทางด้านของการสร้างโล่กับการเอ่อบล็อก damage มาทางด้านของ ulti เป็นการสร้างความเสียหายแบบ random ใส่คู่ต่อสู้นะสร้างความเสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสร้างความเสียหายเดี่ยวนะ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆประมาณนี้ ก็เป็นเหมือนกันจะมีทางด้านของการลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทางด้านของการ stun แล้วก็เหมือนจะเป็นการ heal แรงขึ้นนะ โดน heal แรงขึ้นประมาณนี้สำหรับทางด้านของ ulti แล้วทางด้านของ passive เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะมาก นี่ passive เหมือนจะเป็นการสร้างความเสียหายนะเนี่ยเอ่อ all attack special effect and อ๋ออันนี้ไม่ใช่การ เออมันก็เป็นการสร้างความเสียหาย extra damage สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มันจะเป็นเอฟเฟกต์ bad เหมือนกับทางด้านของคานาโอะเลย คานาโอะมันจะเป็นเอฟเฟกต์ bad สร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเอ่ออันนี้เหมือนกันเอฟเฟกต์ลดพลังโจมตี แล้วก็จะมีทางด้านของการ heal เพื่อนที่เลือดต่ำที่สุด แล้วก็มีทางด้านของการ เอ่อ life after อ่าเหมือนน่าจะเป็นการโดนตีหรือว่าการตีสองฮิตสักอย่างเลยแหละ มันจะเป็นการเพิ่มคียี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนั้น แล้วก็เอฟเฟกต์อื่นก็ไปหากันเองแล้วกันนะ เพราะว่าแปลไม่เก่งนะ เออ แล้วก็อาวุธเฉพาะเนี่ยก็จะมีเอ่ออันบนไม่แน่ใจทำอะไรได้ เอฟเฟกต์สองก็จะมีทางด้านของการเพิ่ม speed ให้กับตัวเองได้ more speed หรือว่าอะไร speed อย่างของ speed เนี่ยแหละ แล้วก็ทางด้านของเลเวลสามสิบเนี่ยก็คือโล่ที่สร้างเนี่ยจะหนาขึ้นน่าจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อของพลังโจมตีนะนี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าหนาเยอะนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติอันแรกมันเขียนกี่เปอร์เซ็นต์วะ เอ่ออันแรกเหมือนจะไม่ได้เขียนไว้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อืมอันแรกเหมือนจะไม่ได้เขียนไว้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันอ่าอันเนี้ยก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนามากๆอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skin กันนี่ของตัวละครก่อนโมเดลตัวละครนะ อ่านี่คานาเอะก็ถือว่าสวยนะ ความเก่งไม่รู้แต่ความสวยให้เต็มสิบนะอันนี้ อันนี้เป็นตัวละครที่ชอบนะ แต่ว่าเสียดายที่ในอนิเมะในมังงะมันมีบทค่อนข้างน้อยนั่นเองนะ แทบจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ของนางเลยนะ เพราะว่าอ่ามันเหมือนเป็นย้อนอดีตก็คือเหมือนโดน ไม่พูดดีกว่า ไม่แน่ใจว่าในอนิเมะในมังงะมันเปิดเผยไปยังนะ เออ นั่นแหละ เอาไปนว่ามันไม่ได้มี มันไม่ค่อยได้มีบทเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนหน้าของ skin นะ บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรดีนะเนี่ย skin แม่งดูสวยมาก เป็น เป็น skin ที่ผมว่ามันดูสวยสวยแบบมากๆนะ น่าจะมาเป็นธีมเดียวกันกับทางด้านของทันจูโร่นะเนี่ย อันนี้เป็นทางด้านเหมือนของกุนซือของเอ่อสามก๊กประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเนี่ยเหมือนชุดของชุดจีนของ น่าจะเป็นเหมือนของโซนชุดจีนเนี่ยเลยนะ ชุดชุดแบบนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสวยมาก แล้วก็ทางด้านของโปรไฟล์ก็จะมีทางด้านของรูปคานาเอะเอ้ยเออคานาเอะปกติ แล้วก็เป็น skin แล้วก็ทางด้านของเอ่อ mini flower พิล่าแล้วก็ทางด้านของกรอบก็จะเป็นทางด้านของกรอบอันนี้ก็จะเป็นธีมผีเสื้อเหมือนกับทางด้านของชิโนบุ แล้วก็อ่าอันนี้อันนี้ของอ่าอันนี้ของชิโนบุเสาหลัก อันนี้ของคานาเอะ แล้วก็ของคานาโอะจะเป็นอันนี้เป็นผีเสื้อเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีชมพูนี่ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวละครใหม่ที่เข้ามานะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นทางด้านของระบบใหม่ คือทางด้านของระบบสัตว์เลี้ยงนะ อ่า ชินโบคุ ใช่ป่ะ ผมอ่านถูกป่ะวะ ชินโบคุ น่าจะถูกนะ อ่ะ เป็นระบบสัตว์เลี้ยงอันใหม่นะที่เข้ามานะ ระบบสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์เลี้ยงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกนะ อันเนี้ยหน้าแรกคือชินโบคุเนี่ยก็คือการเลือกสัตว์เลี้ยงมาใส่ มันสามารถใส่ได้หมดสี่ตัว แต่ว่ามันต้องปลดตามเลเวล ซึ่งเรายังไม่มี อ่ะ มันจะนี่อยู่ตรงนี้เลเวล cap level นี่ดูประมาณเอาอ่ะแล้วก็ทางด้านของอันนี้เป็นการ summon ตัวละครนะ summon สัตว์เลี้ยง มันจะเหมือนกับการเอ่อกดโอมามุริเหมือนกับโอมามุริเป๊ะๆเลยก็คือสิบ สิบครั้ง สองพัน เพชรนั่นเองนะ ก็สามารถเก็บได้ stack เนี่ยปุ๊บปุ๊บไปจนถึงอันสุดท้าย ซึ่งถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสีทองมันจะมีสามระดับนะ มีม่วงทองแล้วก็แดง สีทองเนี่ยต้องเก็บห้าสิบเศษถึงจะได้ ซึ่งอันเนี้ยแปดสิบครั้งได้ยี่สิบห้าเศษ เท่ากับว่าเราต้องเปิดประมาณ อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วก็รีเอ่อเปิดสองร้อยครั้งเราจะได้ตัวหนึ่งของสีทองได้ตัวหนึ่ง ส่วนทางด้านของสีแดง สีแดงมันต้องเก็บหนึ่งร้อย shard ก็ เอ่อพันสอง หนึ่งพันสองร้อยครั้งจะได้หนึ่งตัวแบบเก็บ shard นะ ไม่ไม่รวมเอ่อ rate ที่ออก rate ออกเนี่ย ศูนย์จุดสี่ ประมาณนี้ ก็ ถามว่ามีโอกาสออกไหมมัน เอ้ยแต่ว่านี้มันเป็นแค่ shard นี่หว่า โอ้ ศูนย์จุดสี่สอง ได้ shard หนึ่ง shard ตายตายตายหาอะไรอย่างงี้ โอ้โห อันนี้เอ่อถ้าเป็นสีทอง เอ่อสีทองมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งสาม ได้มาเป็นตัวเลย แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดสามเจ็ด ได้มาสิบ shard อันนี้สีเอ่อสีทองมีโอกาสออกง่ายหน่อย ส่วนสีม่วงเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สามสิบ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้สองเศษ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งเศษนั่นเองนะอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามากดดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะอันนี้ มา หนึ่ง สอง สาม ได้ยี่สิบ ตอนแรกกะจะเก็บเพชรไว้ทำอาวุธ master แต่ว่ากิจกรรมใหม่เข้ามาก็ต้องจัดหน่อยนะ อ่ะ ไป ป๊าบเขาให้ เฮ้ย อันนี้คือระดับไหนอะ อ๋อ สีม่วง ไอ้เหี้ยตกใจ โอเค สีม่วงได้มาเป็นตัวเลย rate rate เท่าไหร่อะ สีม่วงมาเป็นตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้อยู่ ไป อย่างน้อยมีตัวหนึ่ง ปั๊บเฮ้ย นี่ไง ได้มังกรมาหนึ่งเศษ โอ้โห ไอ้เหี้ยตั้งหนึ่งเศษ ไม่ใช่มังกรดิกิเลน กิเลนกริน หนึ่งเศษ โอ้ ตาย โอเค อ่ะ กดเข้าไป หมดไปแล้ว สี่พัน เพชร อ่ะ กด up level ก่อน level up level up น่าจะต้องเก็บครบ ยี่สิบ เลเวล ถึงจะปลดได้หนึ่งอันนะ น่าจะอัพไปเลเวลถัดไปได้ อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาทำการ อันนี้ summon งูอยู่ไหนวะ โอเค snake มา โอเค ปลดไป แล้วก็ เอฟเฟกต์ เดี๋ยวเรามาดู เอฟเฟกต์กันเลยทีละตัวดีกว่าหน้านี้ มา เริ่มจากมังกรก่อนเลย มังกร อ่า ระดับสีแดงนะ อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทุกตัว สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มพลัง เพิ่ม Attack Soul ให้กับเพื่อนที่พลังโจมตีเยอะที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Extra Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Effect Attack Soul นี่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนี่แหละ เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบ Extra Damage ยี่สิบ อ่า มีผลสอง turn แล้วก็ เอฟเฟกต์อื่นๆไปอ่านกันเองแล้วกันนะ แม่งเยอะชิบหายเลยนี่ โอเค ถัดไปเป็นทางด้านของ White Tiger นะ ก็คือสร้างความเสียหายทั้งหมดเหมือนกัน สองร้อยแปดสิบสาม มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มสถานะ Chain Suspension ใช่ไหม เออ น่าจะใช่ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มสถานะ Tiger Law ให้กับเพื่อนที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุด จะเป็นการเพิ่มคียี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกไม่รู้ว่ามี Attack Bonus ด้วยนะ ไปอ่านกันเอาเองแล้วกัน ประมาณนี้ อันนี้คือมันสามารถอัพเลเวลได้ต่อนะ นี่ให้ดู อันนี้คือ เลเวลที่หนึ่งเพิ่มอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลที่หกเพิ่มอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ากว่าจะถึงเลเวลหกได้ก็หมดกี่แสนกี่ล้านเพชรก็แสนเพชรเนี่ยไม่น่าจะใช่หรอก น่าจะเป็นหมดเป็นหลักล้านเพชรนะ เออ ไปคำนวณกันเองแล้วกัน โอเค แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ เอ่อ Vermilion Bird ใช่ไหม ไม่แน่ใจอ่านถูกไหม Vermilion Bird อ่ะ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการเพิ่ม เอ่อ Extra Damage True Damage อะไรประมาณนี้ Extra Damage True Damage อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ทางด้านของตัวถัดไปเป็นทางด้านของ Black Turtle เป็นเต่านะ เต่าดำ เต่าทมิฬก็แล้วแต่ สร้างความเสียหายใส่ศัตรู สาม target ที่พลังโจมตีเยอะที่สุด แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ Attack สาม target ที่พลังโจมตีที่สุด แล้วก็ทำ damage สี่ร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ Ignore Shield ด้วยนะ เป็นการเจาะเกราะขาว อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มสถานะแบนคิ อืม แบนคิ แล้วก็ เอ่อ แบนคิให้ แบนคีให้กับ target ที่พลังโจมตีเยอะที่สุดต่อเนื่องสอง turn ประมาณนั้น แบนคี อันเนี้ยมัน เดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มให้ทีมคู่ต่อสู้หรือเพิ่มให้ทีมเรา ถ้ากรณีที่เพิ่มให้ทีมคู่ต่อสู้ เท่ากับว่าน่าจะเป็นการลดคีคู่ต่อสู้ หรือไม่ก็ไม่สามารถติดคีได้ แต่ถ้าเป็นการเพิ่มให้ฝั่งเราก็คือน่าจะไม่โดนคีอะไรประมาณนั้นแหละนะ เออ อันนี้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ โอเค ถัดไปเป็นหน้าของกิเรนนะ กิเรนหรือกิรินอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้คือ เอ่อ หอกสายฟ้าสร้างความเสียหาย หก ครั้งใส่ศัตรูแบบ random สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ แอปโซ สามสิบหก มีโอกาส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun คู่ต่อสู้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้มันไม่ได้บอกนะว่ากี่เป้าหมายนะ มันบอกแค่หอกสายฟ้าเนี่ย lance หรือว่าสายฟ้าวะ ไม่แน่ใจนะ รู้แต่ว่าสร้างความเสียหาย หก ครั้งใส่คู่ต่อสู้แบบ random แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ากี่เป้านะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นกวาง กวางคือฮิวเลือดเพื่อนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ base attack แล้วก็เพื่อน สาม คนที่ เอช พี ต่ำที่สุดจะรับสถานะ Missing and เอ่อ Knowing ใช่ไหม ไม่แน่ใจถูกเปล่านะ ซึ่งสถานะก็น่าจะเป็นการเพิ่ม speed เพิ่ม damage อะไรก็แล้วแต่นะ เออ นั่นแหละ มา ถัดไป อ่ะ โอเค ต่อไปมันเป็นพวก เอ่อ สีทอง สีม่วงไม่อ่านแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาไอ้งูโง่นี่มาใส่ดูก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันจะเอฟเฟกต์ยังไงนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ gift อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นเซตโบนัสนะ มีอะไรกี่อันกี่อันเนี่ย มันก็จะได้เป็นเซตนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เหมือนเป็นการ เหมือนเป็นสมุดภาพ อ่ะ อันนี้เหมือนเป็นสมุดภาพ สมมติเราได้สองอันอันนี้ เราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น ถ้าเราได้สาม อ่า ได้สองตัวสีม่วง เอ้ย ได้สองตัวสีทอง จะได้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นประมาณเนี้ย เนี่ย ปลดตามสมุด เนี่ย มีกี่อันกี่อันก็จะหมด ปลด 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 ประมาณนั้น อ่ะ อันสุดท้ายจะเป็นการย่อยเศษตัวละคร นี่ ย่อยเพื่อเอาทางด้านของเพชรโซอันนี้ เอาเพชรโซมาทำการอัพอันนี้เหมือนกัน ถ้าเราย่อยอันนี้ได้สิบอัน กดอันนี้ออกไม่ได้ด้วย เอ่อ อันนี้ได้สอง อันนี้ได้อย่างละสอง ถ้าอันนี้ได้ห้า อ๋อ สอง ห้า แล้วก็สิบ โอเค ประมาณนั้น แต่ว่าคงไม่มีใครมาทำมาย่อยหรอกนะ อ่ะ แล้วก็ถัดไปเป็นเรื่องของ เอ่อ Battle Pass เพชร Pass นะ อันนี้ เวลาเราเติมอันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้ทางด้านของเพชรโซ แล้วก็ทางด้านของเพชรซีด อันนี้ เพชรซีดก็เอาไว้ เอ่อ เปิดสัตว์เลี้ยง เหมือนกับทางด้านของอันเนี้ย ไอ อันไหนวะ อ่ะ ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เปล่าวะ อันนั้นมัน Battle Pass ของอะไรวะ อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือนนี้ อ่า Base Asset เนี่ย มันจะเป็นเหมือนนี้เลย ก็คือเป็นลูกแก้วไว้เปิด อ่า เปิดฟังก์ชันใหม่ เออ สิบครั้ง หรือว่ากี่ครั้งก็แล้วแต่ละกันนะ นี่ เวลาซื้อหมดเนี่ย ก็จะได้ทางด้านของเพชร หกพันสองร้อย แล้วก็เพชรโซ สองพัน แล้วก็เพชรซีดอีก ห้าสิบห้า อัน แล้วก็เป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ แลกิฟสโตน แล้วก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้เหมือนกันนะ กิฟสโตน นะ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ส่วนตัวผมดูว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ เออ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ได้เนี่ย ห้าสิบห้า ก้อนเนี่ย คุ้มมาก เอาจริง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้เพชร หกพันสองร้อย เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มละ แต่ว่า ได้เพชรซีดอันนี้ด้วยเนี่ย ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยนะ อันนี้ก็ เอ่อ แล้วยิ่งช่วงเนี้ย บางเซิร์ฟมันจะเป็นกิจกรรมเจมแมว เพราะฉะนั้นแล้วก็ใครอยากเติมสามารถเติมได้ แล้วก็อีกอันนึงที่มาของวันนี้เป็นกิจกรรมอันนี้ เอ่อ ตีโทเค็นแลกตัวละคร อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ แล้วแต่นะว่าจะแลกอะไรนะ ส่วนราคาก็ดูกันเองแล้วกันนี่ ประมาณนี้ อันนี้คืออันที่มันเพิ่มเข้ามาของวันนี้เนาะ อันอื่นไม่น่าจะมี อ่ะ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ เหมือน อาวุธเฉพาะของกียูจะบั๊กหรืออะไรสักอย่างนั้น แล้วเขาก็ได้รับการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาเป็นทางด้านของอันนี้เป็นรายเดือนของ เอ่อ เพชร ไอ ไอเนี้ยเพชรใหม่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เติมครั้งแรกเนี่ย น่าจะได้สามอันนี้เลย ก็คือได้เป็นอันเนี้ย เอ่อ เพชร อันนี้น่าเป็น เหมือน เหมือนเอาไว้ปลดฟังก์ชันใหม่นั่นแหละ ไว้ปลดสิทธิพิเศษ เออ ประมาณนั้น แล้วก็เพชรโซ สองร้อย แล้วก็ทางด้านของเพชรซีดอีก สามสิบ อันนะ อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีมาก เอาจริง อันเนี้ยผมดูว่ามันแจกค่อนข้างเยอะนะ แปลว่ามันต้องค่อนข้างเกลือพอสมควร หรือว่ามันต้องเก็บค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ มันถึง เอ่อ เติมแล้วแบบได้ค่อนข้างเยอะมาก มันจะไม่เหมือนกับทางด้านของอันเนี้ย ไออันไหนวะ อันนี้ อันนี้ อันเนี้ย ต้องใช้สิบครั้งในการเปิดใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูจากเรทจากอันนี้เอาแล้วกัน อันนี้ เอ่อ อันนี้ มันอันไหนวะ อันนี้ดิ อันนี้ อันนี้ อันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันได้แค่กี่ก้อนวะเนี่ย เอ่อ แปด แปด สิบหก ได้แค่สิบหกก้อนเอง อันเนี้ยน่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเหมือนกัน เจ็ดร้อยกว่าบาทได้แค่สิบหกก้อน อันเนี้ยเจ็ดร้อยกว่าบาทได้ห้าสิบห้าก้อน เออ มันถือว่าค่อนข้างห่างกันเยอะ แปลว่าอันเนี้ยน่าจะค่อนข้างเกลือกว่าพอสมควรนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันไหนวะ ไออันเนี้ย อันเนี้ยก็น่าจะเกลือ เนี่ย ไอ้แค่นี้ก็เกลือเกลือพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าผมเห็นนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่าอันเนี้ยคือหมดละของการอัปเดตนะ อันนี้คือหมดแล้วนะ ต่อไปเป็นการพูดของอันนี้ Zenith Duel อันใหม่นะ ซึ่งอันเนี้ยโอ้โหเป็นรอบที่แบบว่าโคตรสุด มาให้ดูตัวละครนะ อันนี้คือใครอยากดูของใครเนี่ยมาได้นะนี่ ผมเพิ่งเห็นนะว่ามันมีของทุกเซิร์ฟมาเลยนะ เอ่อ เมื่อไหร่มันจะถึงอันแรกเนี่ย อ่ะ อันนี้คุณโฟกี้นะ เซิร์ฟสี่ห้าศูนย์ พลังรวมทีม หกสิบจุดเจ็ดแปด ล้าน ตัวละคร สี่ดาวทุกตัว สี่ดาวลุ้งทุกตัว เอส พี ของคุณโฟกี้ก็คือเนี่ย สี่ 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 สาม สี่ ห้า หก มันมีมากี่ตัวแล้ววะ มาหกตัวเนาะ หกตัวก็คือ สี่ดาวทุกตัว โคตรสุด ซึ่งคานาเอะผมมาส่องดูละ เอ๊ะ คานาโอะดิ คานาโอะ คานาโอะพลัง หกล้านนะ โคตรตึง โคตรตึง โคตรอันตรายนะ พลังเยอะมาก น่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละในตัวละครของเขานะ เพราะผมมาส่องดูละ ไม่มีตัวไหนเยอะกว่านี้หรอก แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นทางด้านของคุณ อ่า ไนท์ไนท์นะ ไนท์ หมายว่าอะไรวะ ไนท์อันแรกน่าจะแปลว่ามีดนะ มีดที่ดีหรืออะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ย คนเนี้ยตัวละครเนี่ยอาจจะ เอาจริงตัวละคร เอส พี เหมือนจะไม่เยอะเท่าคุณโฟกี้ เดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มีแค่สี่ตัว มีตัวอะไรไม่มีวะ อ่ะ อันนี้มีแค่สี่ตัวละครนะ มีทันจูโร่กับคานาโอะที่ไม่มี แต่ว่า บอกก่อนเลยว่าโอมามุริตึงแบบตึงเปี้ยเลยแหละ เนี่ย อันนี้ rune ก่อน อ่ะ เป็น rune epic rune สองอัน แล้วก็ skill เคนโดขั้นสี่ สองอัน แล้วก็โอมามุริ อันนี้เป็นเสือสี่อัน ขั้นลุง แล้วก็อันนี้เป็นตัวเปล่า อันนี้เป็นเสือ แล้วก็มันจะมี อันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นนี่ อันนี้มังกรสีฟ้า มังกรสีฟ้าสี่อัน ซึ่งกว่าจะได้สีฟ้าเนี่ย คุณต้องมีสีแดงสามอัน รวมได้สีฟ้าหนึ่งอัน สาม หก เก้า สิบสอง อันนี้คือมีมังกรแดงทั้งหมดสิบสองอัน ยังไม่หมด ยังไม่หมด อยู่ไหนอีกวะ เอ่อ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้เป็นลิง ลิง เอ่อ อ่า นี่นี่ สิบสอง อันนี้อีก เนี่ย มีมังกรลุงด้วยนะ มังกรลุงเนี่ยแพงมากนะเนี่ย คือแบบแพงสัตว์หมาเลยอันเนี้ย โอ้คือแบบคนที่เขาลงทุนกับพวกโอมามุริกับรูนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะ เหมือน เอ่อ จะไม่ค่อยได้ลงทุนกับตัวละครอีกสองตัว หรือว่าเขาลงแต่ว่าเขาไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ปั้นก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าระดับนี้แล้วน่าจะปั้นทุกตัวแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงอันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างตึงอยู่คุณวีคุณอะไรพวกเนี้ย เอาจริงหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งก็ สี่สิบ แต่จริงๆทุกคนแม่งน่าจะเก่งกว่ากูทุกคนเลย สามสิบแปด สามสิบแปด เหมือนแต่ละคนเขาเกิน สามสิบแปด มาหมดเลยว่ะ สามเจ็ด สามแปด มาหมดเลย สามสิบเจ็ด สามสิบ เออ คนนี้ใกล้เคียงกับผมอยู่ สามสิบ อันนี้ก็สามสิบ สามสิบสี่ อันนี้ของเรา ของเราสามสิบสาม อันนี้ยี่สิบเก้า เอ้ย เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแปลกๆ สี่ดาวเองเหรอ เฮ้ย น้อยจัง สมายสามสิบสอง ทวิต อันนี้ยี่สิบเก้า ซาจิสามสิบเอ็ด เกือบสามสิบสอง ก็แปลว่ามีโฟกี้กับ เอ่อ โฟกี้กับไนท์ไนท์สองคนนะ ที่พลัง หกสิบ ล้านนะ น่าจะตึงที่สุดแล้วในเซิร์ฟ global ของเรานะ ก็ใครอยากดูแบบแนวทางการใส่ของอะไรพวกเนี้ยก็สามารถไปดูได้นะจากสองคนนั้นนะ เอาจริงคนอื่นก็สามารถดูได้เหมือนกัน แต่ว่าสองคนนั้นเนี่ยน่าจะค่อนข้างตึงที่สุดละในเซิร์ฟ global ของเรานะ ก็ถือว่าไปเป็นแนวทางแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกกันอีกทีหนึ่งอะ ประมาณนี้ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม